ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองนะครับ ในชุดตรวจของเราก็จะมีอุปกรณ์ให้มาก็คือตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าไม้สวอป ตัวนี้เอาไว้ปั่นจมูก แหย่เข้าไปในโพรงจมูกประมาณสองเซนครึ่ง หรือว่าประมาณหนึ่งนิ้ว ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็หมุนห้ารอบ เพื่อให้ได้สารคัดหลั่งให้มากที่สุด เสร็จแล้วเอามาจุ่มในน้ำยานะครับ น้ำยาหลอดนี้ จุ่มเข้าไป มันจะมีฝาปิดอยู่ ตรงนี้เราก็ถอดฝาออกได้นะครับ จุ่ม จุ่มเข้าไปนะครับ จุ่มขึ้นจุ่มลงสิบครั้ง แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างละห้าครั้ง เสร็จแล้วเอามาหยอดลงตรงนี้ สามหยดครับ บีบแล้วก็หยอดลงไปสามหยด ถ้าผลออกมาเป็นขีดสีแดงขีดเดียวที่ตัว C แสดงว่าเราไม่ติดโควิด ถ้าสีแดงขีดที่ตัว T ด้วย ขีดที่ตัว C ด้วย สองขีดแสดงว่าเราติดโควิด ถ้าไม่มีขีดสีแดงเลยแสดงว่าชุดตรวจนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ผม ผมตรวจไปแล้วนะครับ แสดงว่าผมไม่ติดโควิดนะ แต่ก็เอามารีวิวให้ดูว่าวิธีการตรวจเขาเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ